นนทิยามาตามแนวทางของคุณตาสอนะคะ คุณตาสองวดที่ผ่านมาฝันเห็นเสือนะคะ เบอร์เสือสามสองนะคะสำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ฝันอีกแล้ว เบอร์เสือสามตัวแดงจึ้งครึ่งนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาตาม เอาโทรศัพท์หนู มื้อนี้มาตามคุณตาสอพี่น้อง งวดที่ผ่านมาคุณตาสอนนทิยามาตามคลิปเดียวม้วนเดียวจบฝันสามมือ หนึ่งในนั้นมือหนึ่งมีเสือเด็กน้อยเล่นกีฬาหันหลังมาคนหนึ่งใส่เบอร์หนึ่งหนึ่งคนหนึ่งใส่เบอร์หนึ่งสองอีกคนหนึ่งใส่เบอร์สามสองพี่น้องเลขออกสองสาม อืม นะคะ เสือเบอร์เสือเบอร์เสือเล่นกีฬา งวดนี้เขาใส่เสือมาให้เบิ่งเบอร์หยัง <laughs> นั่งยิ้ม <laughs> ตาสอฝันแปลกๆก็ออกเนาะเลขเนาะเลขเบอร์เสือเนาะ
เขา เออ ออกตัว
อืม
มีคนเอาเสียกันหนาวมาให้นะคนรู้เยอะ
งวดเนี่ย
อืม
บ่ได้เสือกีฬามาให้ติงวดนี้
อืม เอามาให้เลยเสียกันหนาว
จ้ามันมีเบอร์ปะ
นี่
เอาเอามาแบบเดียวอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อืมผู้ใหญ่คือเด็กน้อย
บ่รู้ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กน้อยแต่ว่า เขาเอามาสวมใส่แขนให้
จ้า ฝันแต่มื้อใดตาตองวดพุ่นบ่ ฝันเมื่อคืนนี่บ่
คืนวันที่สิบหก
เรียกว่าวันที่สิบเจ็ดก็คืนวันที่สิบเจ็ดตัว เพิ่นหลงสน
อันนี้สิบเจ็ดก็อีกตั้งหาก อ่าสองคืนนี้ฝันซ้อนกัน
บ่ค่ะ
อืม
คืนสิบเจ็ด
เขาเอาเสียหนาวมาให้ น้ำเบิดเสียทั้งหลังนี่ สามหนึ่งสี่ เห็นเสีย
เป็นเลขเป็นเลขสามตัวเลย
เออสามหนึ่งสี่ แต่ตัวแดงเลย
อืม
เอาเสียหนาวมาให้
เสียหนาวให้เขียนเบอร์ใส่ข้างหลังไว้เลย
อืม อืม เห็น อยู่ เห็น อ่าฝันจำนั่น
เมื่อได้ยินเสียงเพลงพ่ออยากเศร้าสัมผัส <laughs> เพลงแต่สมัยใดจัง
มันเข้าอยู่บ่ซ้ำเนี่ย
บ่ดอกเบอร์เสือมันบ่ค่ะ
อันนี้ก็ตัดตัว
แปลกที่เนาะเบอร์เบอร์เสือสิมี
อันนี้ก็ตัดอ๋อ
อ๋อ ฝันสามตัวแดงครึ่งๆนี่เลยตัดบ่เลยเป็นเลขจังซี่อืม
เออตัดสามสี่หนึ่งสี่สามหนึ่ง
ผู้หญิงหรือผู้ชายมาให้ตาสอ
บ่ บ่รู้มีแต่โยนเสียให้ เจ้าของก็ใส่เอาเลยนะ
เขาแล้ว
ลักษณะว่า
เนาะ
ใส่เสียให้เด็กน้อยนะ
สวมเขาแล้วก็เขานะ
จ้า
แต่ว่า
โยนเสือให้แล้วเว้าอีหยังบ่
บ่
อืม
นี่ละนี่
บ่เว้าหยังเกี่ยวกับเลขเลยแต่ว่าอยู่อยู่ข้างหลังเสือนี่เป็นเลขสามตัวสีแดงเลย
โอ้ยจะแม่นจำได้คัก
ฝันรอเวลาใด
มันก็
รอสิแจ้งหรือตาเว้นเว้น จำได้บ่
ก่อนเที่ยงคืนอยู่ดอกการ
อื ม
ก่อนเที่ยงคืนอยู่
บัดนี้ตัดให้อ๋อสิตัดตัวสีแดงคือกันว่ะสามหนึ่ง
อืม
สามสี่
เนี่ย
หนึ่งสี่
นี่ล่ะ
งวดว่าหันเบอร์เสือมีแต่เลขสองตัวงวดนี้จังไดยังเบอร์เสือมีแต่เลขสามตัวหางเดียวโคโลพี่น้อง ส่วนตัวตาซ้อมักตัวใดนี่หนูตัดให้แล้วนี่ ตัดเอาแบบบ่พลาดเลยสามเบอร์สามคู่เลย
ส่วนตัว
เพิ่นเปิดอยู่วัดด้วยเนาะ
เขาเจ้าเปิดอยู่วันเขาเจ้ามาบวงสรวงบ่ล่ะ
อืม
แต่เก่าก็เปิดจังซี่บวง
มันออกว่าหันก็ออกสามสอง
จ้าออกสองสามลาง
อืมมันก็ เลขพี่เลขน้อง
ค่ะ
เอา
งวดนี้กับไผบ่ว่าพี่น้อง <laughs> เลขสามกับเลขสี่กับเลขพี่น้องวันนี้
เอา
ตาซอฝันฝันงวดที่ผ่านมาเบอร์เสือคือกันนะคะ เบอร์สามสองอันนี้ก็เบอร์เสือสามโตสีแดงสามหนึ่งสี่นะคะนนทิยาตัดเอาแบบว่าผ่านสามหนึ่งสามสี่หนึ่งสี่ตัวสีแดงหมดเลยมันว่าเลขสามตัว
อืม อืมอืม อยู่ทั้งหลังเนาะ
ครู่เอาให้ก็เอาให้แล้วบ่ปากบ่เว้าอิหยังเลย บ่ว่าเอาเบอร์เสือไปซื้อเลขเด้อก็บ่ว่ามันบ่
บ่ เอาเสียไปใส่
อืม คนเดียวเสือมาให้หรือรู้จักเพิ่นบ่
อืม บ่ว่าเคยเห็นหน้าซ้ำ
เป็นคนหรือเป็นผีล่ะ
ได้ยินแต่เสียงแล้วก็โยนเสียมาให้
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโต
อืม
เอ้า
เสียงผู้หญิงผู้ชาย
เสียงผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะพ่อ
ผู้ชาย
อืม คันสิบอกว่าเอาเลขไปซื้อเด้อก็บ่กล้าบอกเนาะมันตรงกับโพดเนาะ
อืมอืม
<laughs> เลยให้แบบนี้ล่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเบอร์เสียน่ะสามสองงวดนี้เบอร์เสีย สามหนึ่งสี่ตัวสีแดงคุณตาสอวานนทิยาตัดให้สามหนึ่งสามสี่หนึ่งสี่ ตัดฝันต่องวด
ย้อนเบอร์เสียนั่นละไอ้สามสองออกสองสาม
อืม แม่น
นักกีฬานี่ครับ
เล่นกีฬาในหันหันหันหลังมาให้เฮาเบิ่งเบอร์เนาะอืม
อืมอื มมันลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
ตอนนี้โยนเสือนั่นก็ลักษณะว่า เสียหนาวเสียกันหนาว ตัวใหญ่
อืม จ้า
แต่ว่าเลขมันผัดอยู่ หลังเสือ
อืมเสียงเนาะ
แน่สาม
ส่วนมากความฝันตาซอนี่
สามหนึ่งสี่
มักจะมานำหนึ่งเลขอยู่ข้างวิทยุเนาะที่มันออกสามสองจำได้ปะ
แม่น อืม
มันจะเป็นสามสองสองเนาะตัวสีแดงน่ะมันก็ออกสามสองหรือสองสามงวดนั้นสามสองเนาะ
อืมอืม อืม
ความฝันตาสอนสิมักมีเลขมาจังสั่นแล้วมันก็ออกเนาะ
บ่แม่นออกสองสอง
ฮะ มันออกสามสองงวดนั้น
สามสอง
ออกสามสอง
แม่นมันออกคูนามันเป็น
มันออกตัวนา
เลขอยู่วิทยุตัวสีแดงจึงครึ่งสามสองสองตื่นเช้ามาเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่วิทยุมันก็มีอีหลีอยู่หั่นมันบ่ออกสาม สามสองลางบ่
แม่น
งวดนั้นจำได้เลย
ตรงตรงเลย
มันสิมาแปลกๆแม่ตาซอ
มาแปลกๆล่ะพ่อใหญ่นี่เราฝัน
เพิ่นสิมาแปลกๆผู้ผู้จังหนึ่งสิบ่คิดว่ามันเป็นเลขมันบ่เป็นนะแม่เนาะ นี่หนึ่งเพิ่นสิว่าเฮาเฮาเห็นหยังก็ตีเป็นเลขที่มันมาอีหลีนะอันนี้เบอร์เสื้อนักกีฬาจะคิดว่ามันเป็นเลขบ่ซั่นก็ยังเป็นเนาะ
อืม อืม อ่าก็เป็นบ่ซั่นน่ะก็ออกจังซี่แหละเห็นไหม
เขาเล่นเขาเล่นกันเล่นแข่งกีฬากันเขาหันเสื้อหันหลังมาให้เบิ่งแม่นบ่
เอ อก็เฮา
ก็เลยเห็น
อีกคน
ก็ไป
ตัวเลข
หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งอีกคนหนึ่งเบอร์หนึ่งสอง
เออ เออ
อีกคนหนึ่งเบอร์สามสองมาแน่
เออน่าสิสองสามซะเนาะ
<laughs> มันก็แปลกอีหลีเด้อเนาะ
เออเอา
คือ
ซ้ำถือละ
อีหลี
คือคล้ายๆว่าจงใจสิเอาเลขมาให้น่ะนะที่ว่า
สามสองสอง
อืม
ทำท่าเป็นเล่นกีฬาแล้วหันเสื้อมาให้เบิ่ง
แจ็ค มันต้องขาดอหย่างสักอย่างหนึ่ง
อันนี้เพิ่นบ่เว้าหยังเพิ่นโยนเสื้อให้เลยแม่นบ่
อืมอืม
โอ้ยโยนเลขสามตัวให้แล้วนี่
แสดงว่าคิว
มาใส่เจ้าของมาใส่เลยล่ะ
เนาะ ใส่เอาเลย
เสียกันหนาว
อื
เข้าแล้ว
มอยากอยู่เด้อพี่น้องเนาะอ้าว
จังจังงูมากัดแจ้งก็เจ็ดเก้าเขาเต็มเต็ม
แม่น เนาะ
แต่ยายนั่นตีว่าเจ็ดแต่เจ้าของตีเป็นหก
อืม
หกเก้า
ตีเป็นหกเก้าเนาะ
อืมแต่ว่ายายนั่นเจ็ดได้งูต้องมีเจ็ดโอ้
ไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์พ่อหลอนพ่อหลอนว่าฝันว่างูใหญ่มาคาบคาบหัว
ยายว่า อืม
อืมเลยเป็นเจ็ดเก้า
งับหัวเพิ่นก็ว่างูเป็นเจ็ดหัวก็เป็นหกเป็นอันกับมันคาบก็เป็นเก้าไงเพิ่นก็ตี
โอ
หกหก้
ยายนี่ตี
หก เจ็ดหกเจ็ดเก้าจังซี้แหมก็เข้าของเพิ่นแม่นก็เข้า
เจ็ดหกเจ็ดเก้า
งูมันมีเจ็ดได้พอสันว่า
อื มงูนี่สิส่วนมากสิเป็นเจ็ด
แต่ว่าเจ้าของมันสามกับหกแต่สามกับมาอยู่สองสาม
อืม อืมอ้าวสรุปงวดนี้เพิ่นบ่ได้บ่ได้ให้หันหลังมาให้เบิ่งเบอร์เสื้อเด้อพี่น้องเพิ่นโยนเสื้อให้เลยนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวคือสามหนึ่งสี่อ่านนทิยาตัดให้สามหนึ่งสามสี่หนึ่งสี่นะคะ คุณตาสอว่าตัวสีแดงจึงครึ่งในฝันตัวสีแดงเลยแม่นบ่
นะตัวสีแดง
เสื้อตัวสีแดงเสื้อตัวสีดำบ่
เสียสีขาวแต่ไอ้ตัวหนังสือเป็นสีแดง
อืม
เสียสีขาว
เข้าแล้วนี่ เสื้อสีขาวอีกต่างหาก
อืมเสียสีขาว
สามหนึ่งสี่ฝันต่องวดอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อคันย่านย่าน เอฟ ซี ลืมเดี๋ยวใกล้ๆเลขออกสิมาย้ำใหม่สิมาตามโค้งสุดท้ายค่ะให้ตาซอเสี่ยงเลขตาซอเสี่ยงเคยเสี่ยงเลขบ่
เสียงบ่เป็น
อ่าเลขนี่ไหมให้เอาเขียนไว้เพื่อฝันดีจังซี่นะหนูสิมาตามโค้งสุดท้าย
ถ้าถ้าถามพวกสุดท้ายแล้วเราก็
โอเค
เนาะหาเราฝันว่ามีคนเอาของเอาหยังมาให้แม่ตาซอเอาสามหนึ่งสี่ไปเขียนไว้เห็นไหมเขียนขึ้นหนูเขียนเนี่ยเอาไป
ฝันแล้วก็ฝัน อืม
เอาไปไว้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นอน ถ้าฝันดีแล้วหนูสิมาตามใหม่นะตาซอฝันว่ามีคนเอาของให้
อืม
แต่บางคนลัทธิบางคนก็บ่คือกัน
เลขเขาสิมีคนแก่เขาเอาข้าวสารมาให้จังซี้นะนะคะ จะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวหนูมาตามอีกเด้อค่ะ
อืมเดี๋ยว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 
ขอบคุณตาซอหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของคุณตาซอนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเพิ่นจะบ่สบาย เพื่อแนวทางโชคดีเพื่อมีเงินไปผ่าตัดเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นต้องใช้เงินไปผ่าตัด เพิ่นบ่ซื้อมีแต่หน้าที่ฝันบ่มีหน้าที่ซื้อ เพิ่นบ่มักซื้อเลขแต่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับเลขพี่น้อง
บ่แม่นบ่มักบ่มีเงินซื้อ
อืม <laughs> คือกันผู้ใดก็ได้อ้าวให้เอฟ
บ่มีเงินซื้อบ่แม่นบ่มัก
ซีสวัสดีแนวทางของคุณตาสอนะคะ
คัน